โอ้
ไหน เขาเก็บมาให้ไง
ต้มยังครับนี่
ต้มไก่ครับ
อ๋อต้มไก่
ไก่บ้านต้องไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านเนาะ
ครับผม หมดแล้วไก่บ้านหมดแล้วใช่ไหมแม่
โอ้ อืม
อืม
หมดแล้ว
น่าอร่อย
ตอนนั้นต้มไปตัวนึง
โอ้ยมื้อนี้พ่อแม่เว้ย
อันนี้ลาบเป็ด
เนี่ยผมก็เรียกแม่เนี่ยเพราะว่าผม
ก็เรียกแมว
ทายเอาหน้าใจเอาหน้าเจ้าจะมาทายยังไงก็ได้อู้ยตากล้อง
อันนี้อันนี้ อันนี้
ก็เรียกแม่ตัวกับลูกเคยจะบ่เรียกแมวเลย
อันนี้
เนี่ย
ข้าวคั่ว
ตำข้าวคั่ว
ตำข้าวคั่วครับ
อ๋อ
นี่ลาบเป็ดนะ
เออลาบเป็ด
อ๋อตำข้าวคั่วใส่ลาบเป็ด
ครับผม
เออ
โอ้ย
กูได้ คนน่ะลาบเป็ดพี่น้องเอ้
โอ้ยลาบเป็ดนะครับ
ช่วย
ย
ตอนนี้ลาบเป็ดนะครับ
กันเท่านั้นนั้นมันก็คนเดียวมันก็
นี่ครับ
ไม่ได้กินง่าย
ป้าทาวรนะทำกับข้าวนะครับ
โอ้ย
ลาบเป็ดครับ
ข้าวคั่วถ้าถ้าไม่คั่วเองก็ไม่หอมอีก
ใส่เผ็ดกับบ่ได้เดี๋ยวพ่อเฒ่ากินบ่ได้อีกต้อง แบ่งออก
ต้องแยก
อืม กินเผ็ดไม่ได้
อืม ต้องแบ่งออกผู้ครองกินบ่ได้เผ็ดนี่
นี่ครับ ทำลาบ
อันนี้ก็จะผูกแขนผูกแขนโต๊ะ
ลาบ ผู้แขกผู้พอง
อืม
ผู้พองยาพา วันนี้ ลูกหลานจะผูกแขนให้
ถ่ายกล้องมันถ่ายจะเปีย
อืม
เว้ากับตาเขามาสิกล้องมันเห็นบ่ล่ะเห็นป้าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่บ่ล่ะ
มันก็เห็นอยู่สโลเห็นเนาะ
เห็น ไม่เห็นได้ไงเห็นอยู่
ถ่ายหน้าแล้วก็ถ่ายมาให้ป้าซีเบิ่งแซ่บบ่แซ่บป้าก็
เอาซิมเลยเนาะให้ซิมอีกบ่
ข้าวคั่วข้าวคั่วใส่ยังอ่ะ
ใส่แล้ว
ข้าวคั่วที่คั่วเนี่ย
นั่นล่ะ
เออใส่แล้วใส่แล้ว
แซ่บอยู่แล้วไอ้ยังว่าแซ่บเนาะ
นั่นแหละ
อืมแซ่บ
แล้ว
แซ่บอยู่แล้ว
เยี่ยมอืม
ได้เหียเออนั่นแหละ
ป้าเลยก็เข้าแซ่บอยู่แล้ว
โอ้บัดนี้ไผสิโซฟีมือตำบักถั่วอีซี่ได้บัดนี้
อืมเอาบาด
อันนี้ก็คอหมูคอหมูย่าง
คอหมูย่างคอหมูย่างโอ้ยมีแต่แนวกินแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้
อันนี้ย่างไม่ได้ทอดอัน
อืม
ได้ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยว
นี้ ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปในงานเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนบ่นว่าป้าออนไม่อาบน้ำว่าซ่า
โอ้ ยังไม่ ยังไม่อาบ
เออ
ครับผม
เออ
อาบไม่อาบก็อยู่กับเราด้วยแหละ
เจ๊จะอาบน้ำหรอมือนี่เจ๊
ฮะ
จะอาบน้ำหรอมือนี่
อาบแล้วเนาะ
สามรอบแล้วปลาเบี้ยว
บ่
อาบแล้วอาบอีกก็จามแล้วเหี่ยว
นอนได้นะสีเสือสีหยังสีส้มบ่
อืม
เอออาบไม่อาบแบบเจ็ดวันหรือสามวันก็ไม่เป็นไรละแต่
มีผักครับโอ
อืม้ดูดิผัก
แต่ผมอยู่ไม่ได้
ผักหอม
อืม
คัน จริงวันนั้น
จะมีตำถั่วด้วยเนาะ
ไม่ได้เอาไอ้ไอ้บ็อกเซอร์มา
อืม โอ้โหโอ้โหผลทั้งหน้าทั้งหลังต้องคอยมาไทย
ก็ได้ไปซื้อไงสองวันแล้ว ต้องได้ไปซื้อ โอเคฉะนั้นนอนไม่ได้ไม่มี
วันนี้มีแต่กับข้าวอร่อยอร่อยนะครับต้มยำไก่
มันคัน แล้วว่าเหงื่อมันออก
ลาบ
ค่อย
หมู
เหงื่อออก
เนาะแล้วค่อยเอาพริกค่ะ
มันคัน
เบิ้ลระบใจ
หืม
เบิ้ลระบขอบหัวมึงเนาะ แรกแล้วบ่
เด็กแล้วเนี่ย
เนาะแรกก็ตักออก
พอแล้วตรงนั้น
เอออ่ะ
จังได้ยำซะเนาะ
เดี๋ยวเอาอะไรจับอ่ะ
ยังได้เคี้ยวหน่อยจังน้อย
แล้วจะพอไหม มัน
หมดไหมล่ะไม่หมดก็ต้องใส่ถุง
อันนี้มันมันหน่อยเดียวเลย
มันไม่หมดก็ต้องใส่ถุงนะ
นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศหน้าบ้านปู่ผ่องกะยามค่ำคืนนะครับ
อยากเขาอยู่ที่แรกควรมัน
ไป
อ้าวเสื้อใหญ่นอนแล้วบ่เสื้อใหญ่ ฮะ นอนบ่ ปู่ก็นอนเล่นอยู่นะครับปู่ ปู่พองก็นอนเล่นอยู่นะครับ
ลูกลูกเสียได้อาบน้ำอยู่
กำลังพอ
ยอมบ่ได้
บ่ได้อะลูกเสือเนาะ ลูกเสือเนาะ
ต้องแย่
ลูกเสือเนาะ เสือน้อยเสือใหญ่เสือ
อืม
ขนาด
มีมืดเนาะ
เพิ่นว่าลูก
เออลูกเสือเนาะธรรมดา ลูกเสือไม่ทิ้งลายครับ เนาะเสือใหญ่
แม่น
เสือใหญ่นอน
เมียบ่ได้
อืมแย่บ่ได้แย่หลังแตนเนาะ <laughs> บรรยากาศนะครับวันนี้ ฉลองครับ วันสิ้นปีเนาะ นับก็ มืดหน่อยนะครับวันนี้ น้ำ บรรยากาศหน้าปู่พองนี่ ญาติพี่น้องก็มานะครับนี่
เอาแก้วมาเว้ย
มาเราบอกไม่ได้ไร
มาแล้วเราก็ยังบ่ฮอดง่ายมันไกลเนาะ
ครับ อุ้ย เฮ้ยทำไมหล่อจังวะ
รอเลยวันนี้แต่งตัวรอเลย
ไม่แต่งตัวหล่อจังวะ หลานใครวะ
มาดูป้าทำกับข้าวเนาะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทำกับข้าว
เจ๊เอ้ยมาตำถั่วมาลูกถั่วน่ะมันกระกินมันแกะมันจะตำมะกัวมัน
ใส่มะกอกอันคักกัน
เออตำมะกัวใส่มะกอก
อ่าคักเลย
เกี่ยวข้าวดีแน่ โอ้โห
นี่ไปตำบักถั่วแล้วพักเยอะแยะ
ที่เอา โซ่ฝีมือมึงมาเดี๋ยว
โชว์ฝีมือดู
มาโปกมา เอา หัวขวห้องว่าใส่
เอาจะจวดเด้อสิ
จวดเราว่าเออ
อ่า เออ
โอ้ยแน่เขาขวกู ใช้ยางมัดด้วยเลยนี่
สามันนายังบ่ได้เพชรเลยนะ
อ่ะ
<laughs> ไอ้กระเจ้าตำในงานบ่ได้เพชรเลยนะโอ้ย
เขาก็ว่าอยู่เขาอุตส่าห์อุตส่าห์สั่งครกสุดท้ายว่าเอาเพชรไปแห้งข้าวแก่แหละ
ค่อยใส่นี่บ่ได้น้อยๆเลยป้าตำมะฮู้นี่
ต้องต้องมาใจว่าตำ
ห่วยแดงจึงครึ่งเลยแหละมะพริกนะ
ใจมาตำมาทั่วกินก็แซ่บแซ่บหนึ่ง ใจตำแสบเลย
โอ้
เพราะว่ามันก็ยังตำตอนก่อนที่ซื้อเจ้าสิมาเนี่ย
อืม
เพราะซื้อเจ้ามาเลยเราก็ได้กินตำถั่ว
เออ
เดี๋ยวได้ลูกหิวน้ำมาลูกเดี๋ยว เอิ้นผัวมาตำถั่วน้ำ
ก็เอิ้นเรื่อง
อืมอืมเย็นอืมเย็น
อืมใช้ใช้พริกทั้งหมดนี่เหรอตามมันนั้นเหรอ
เออกินได้ป่ะล่ะ กินได้ไหม กินเผ็ดได้ป่ะ
ได้ไหม ไม่ได้เลย
ไม่ได้
นับดูสิ
นับดีพี่กี่เม็ดตามอายุ
โอ้ย
อายุหนูละสามสิบสี่ถ้าสามสิบห้าล่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
มีแต่ น่าอร่อยมากนะครับลาบหมู
เก้าสิบเอ็ด
คอหมูย่าง
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเอาใส่ไหมล่ะ
พริกยี่สิบลูก นี่ร้านจะตำถั่วครับ
แกงยังไง
ตำถั่วกับ
อาจารย์ไปก่อนใช่ไหมเนี่ย
คอหมูย่าง
ฮะ
แม่มยังมามาเลยเดี๋ยวนี้
รอ
ยัง
รอน้ำแม่มก่อน
เออรอน้ำแม่มก่อนทำก่อน
รอให้ครบก่อน
แกนว่าจะผูก ผูกแขนก่อนหรือว่าจะกินเขา
เออก็พูดแค่ก่อนแล้วเนาะ
เออ
กินก่อนโมเมนต์เลย
ถามมาก
ถามแล้วว่ากี่พอ ลูกเสืออาบน้ำแล้วบอ
ไม่อัพ
ฟื้นเราบ่พูดล่ะ มันเสียกันเลย
บอพอถามยายออน ว่าลูกเสืออาบน้ำแล้วบอวะ <laughs> หัวเลยถ้าพอนะ
เตรียมตัวมาตำส้มกูกินกันนะ
อืมนี่เด้ยืนนั่นเลย
ใจ แม่บอกจะมาตำส้ม
เอออันนี้ยังไม่โอนน่ะ
อะไร
มาตำถั่วหน่อย
เอ้ยอะไรอะกับข้าวอยู่ไหนอ่ะ
เอามากรอกให้มันไป
อะไร
เอามาหมดแล้วไปตำกรอกหัว
ตำถั่วตำถั่วบอกว่าอยากชิม
นี่ไงกับข้าวมาวางไง
วันนี้โซ่ฝีมือหลานมาโซ่ฝีมือตำบักทั่วดู
อยากกินส้มตำเอยเนี่ยตำถั่วร้านเคย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกว่าให้ใส่พริกขนาดไหนแต่กระเทียมเดี๋ยวจะบอกแล้วก็ตามตาม
บอกสูตร บอกสูตรด้วย
เขาบอกได้เขาเป็นคนบอกได้
อ่า อืม
แล้วก็ตำถั่วให้ละเอียด
อ่า
แล้วก็ใส่ปลาร้าใส่ชูรสแค่นั้นแหละ
อ่า ซื้อรถเยอะๆหน่อย
อ่าใส่มะกอก ห้ามใส่ผักชี
เฮ้ย
มีมะเงกด้วยเหรอมีมะเงกด้วยเหรอ
<laughs>
มีมะเงกมะงอกด้วยเหรอ
มาตำ
มาที่ตามพี่ไข่เขา
อืมตำเลย แล้ว ปลาร้าปลาร้าเอาปลาร้าเลย
ลาแม่เวลา
เอาปลาร้า
อินทผลัมเนี่ย
นี่เหรอ
ปลาร้าตอนหรือปลาร้าต้ม
เอาปลาร้าสำเร็จหรือเอาเจ้าปลาร้าพื้นบ้าน
มาปวดให้ละ
ปลาร้านี่แหละปลาร้าต้มเราเนี่ย
เอ้า
อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยกินปลาร้าดิบ
เอาล้างมือพอกว่า ใครของว่าง เนาะหนักจะมาน้ำหนัก
ผมไว้ทำทำอันนี้หมดเลย
เรายำทิ้งทิ้งเถอะยำมาทิ้งเถอะ
ทิ้งที่
เอาที่พวกลาบอุ่น
ทิ้งเรื่องใส่นี่นะ
ใส่ถุงว่าอ่า
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ไว้กันนัก
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม
ไว้ให้ใคร
ใส่ถังเอาไว้
ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ สวัสดีครับ